ตอนนี้เรามาเติมน้ำมันนะครับ ให้พี่สุบรรณนะครับ มาจากกาฬสินธุ์นะครับ ไกลกว่า 500 กิโลนะ โอ้โห นี่เห็นไหมครับ โปรโมชั่นน้ำมันเต็มถังนะครับ จัดให้เต็มๆ จุกๆนะเดินทางกลับสบายนะครับ นี่โปรโมชั่นเฉพาะเดือนเมษายนนี้เท่านั้นนะครับ เหลืออีกไม่กี่วันนะ เหลืออีก 7 วันเท่านั้นนะครับ โปรนี้ก็จะหมดละนะ ใครที่ออกรถภายในเดือนเมษายนนี้ รับไปเลยน้ำมันเต็มถังนะครับผม ตอนนี้เราขึ้นโทเวมาเลยนะครับ เดี๋ยวไปโอนรถให้พี่สุบรรณนะครับ จะได้รีบกลับกาฬสินธุ์นะ 500 กว่าโลอ่ะ โอ้โห สุดยอดนะ 5-6 ชั่วโมงอ่ะ พี่เขาขับออกมาจากบ้านตี 1อ่ะ ถึงนี่7 โมงเช้านะครับ ก็บอกเลยว่าไม่ผิดหวังนะครับ รถสวยตรงปกนะ มาดูก็จบนะครับ อย่างที่บอกนั่นแหละฮะ โม้ได้โม้เลย <laughs> นะครับ แอร์เย็นเจี๊ยบพี่เอ้ย เนี่ย ทัศนวิสัยก็ดีนะครับ รถก็แรงนะ ตั้ง 178 แรงม้า เหยียบแป๊บเดียวเนี่ยนะ 120 นะครับ ถูกใจแน่นอนนะครับ แอร์เย็นจนผมต้องเบาอะนะ ไม่ได้โม้นะครับ เดี๋ยวพี่สุบรรณเอาไปใช้เดี๋ยว รู้เรื่องเลยนะครับ นี่ว่าจริงไหมนะครับ ว่าที่น้องกิตรีวิวอะนะฮะ พี่สุบรรณก็บอกติดตามมานานแล้วนะครับ มาเพราะรีวิวเลยนะครับ ที่บ้านร้านรถนะครับ เต็นท์รถก็เยอะนะครับ แต่ว่าเลือกซื้อกับน้องกฤษนะครับ ก็โอ้ยน่ารักมากๆนะ มาทั้งครอบครัวเลยนะครับนะฮะเหยียบโอ้โหเหยียบสนุกครับคันนี้นะ เครื่องแรงจริงนะครับนี่แล้วก็ขับดีมากๆนะครับ พี่สุบรรณก็ทดลองขับหมดแล้วนะครับซื้อเงินสดก็อย่างที่บอกนะฮะที่นี่ก็คือโอนเล่มให้ทันทีนะครับนี่เนี่ย เรียกว่าแทบไม่ต้องรอรอบเลยนะครับ 178 แรงม้าพี่เอ้ยแรงมากนะ แล้วก็ smooth ด้วยเนี่ยนุ่มด้วยนะครับ เนี่ยกดมากดมานะ เสียงเทอร์โบฟิวฟิวฟิวนะ <laughs> รีวิวเหมือนโม้ <laughs> นะครับ จริงๆเนี่ยขับสบายๆนะครับ ทัศนวิสัยก็ดีนะครับสำหรับรถครอบครัวนะเผื่อใครสนใจก็ยังมีอีกหลายคันนะครับ Fortuner ก็มีนะครับ มาเลือกเอาได้เลยเนาะโอเค โอ้ยเดี๋ยวฝนจะตก เดี๋ยวรีบไปโอนก่อนนะครับ ใครสนใจนะ ไม่ต้องพิมพ์สนใจโทรมาได้เลยเหมือนพี่สุบรรณนะมาจะถึงแล้วนะ โทรมาแต่เช้าเลย โอ้ยสุดยอดนะครับตามนี้นะ ขออนุญาตขับรถก่อนครับ พี่ดู คือขับแบบเรื่อยๆอ่ะ มันมาแบบมาเรื่อยๆอ่ะ แต่นิดเดียวมันก็ค่อยๆมาเลยอ่ะนะเหยียบสนุกมาก เนี่ยวันนี้ขับเพลินๆเลยนะขามานี่เหยียบเพลินนะ นี่คือเราโอนรถเสร็จแล้วนะครับกำลังกลับร้านนะครับ เรา120นิ่งๆเลยอะนะครับเนี่ย ไปเรื่อยๆอะมันเหยียบมาได้อีกนะแต่ผมไม่อยากเหยียบเยอะกว่านี้ นะครับเหยียบ120ก็โอเคแล้วนะเนี่ย มันมาเรื่อยๆเลยนะครับโอ้โหยกนิ้วให้ นะ เรานิ่งด้วยประเด็นน่ะมันนิ่งนะครับ แอร์ก็เย็นเจี๊ยบนะ เดี๋ยวเรารีบส่งมอบให้พี่สุบรรณ นะเดี๋ยวกลับกาฬสินธุ์นะครับ อีกตั้ง500กว่าโล
ทำงี้ทำงี้
น้องน่ารักมากนะครับ
ใส่ชุดสีชมพูเลย
กลับกาฬสินธุ์เลยนะครับ6 ชั่วโมงนะฮะ รับรถพร้อมเล่มขับกลับเลยนะครับ กุญแจให้แล้วนะพี่นะโอเคโอเคเดินทางปลอดภัยครับพี่เฮงรวยครับพี่สุบรรณ เดินทางปลอดภัยนะพี่นะครับ เรียบร้อยครับ happy นะครับ ฝนกำลังจะตกครับผมนะฮะก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับถึงบ้านอย่างปลอดภัยนะครับผม500กว่ากิโลนะฮะ จังหวัดกาฬสินธุ์ เฮงๆรวยๆครับ ไปแล้ว ครับ ขอบพระคุณครับพี่เดินทางปลอดภัยครับ น่ารักมากๆน่ารักทั้งครอบครัวเลย นะครับ ถอยมาเลยครับนี่ Fortuner มานะ Fortuner อย่างรอ ไปแล้ว สวยไหมมีแต่คนชมนะ รีวิวอ่ะเห็นไหมผมบอกแล้วมาดูรถทดลองขับจบแน่นอน นะครับ500 กว่ากิโลนะครับมาออกจากบ้านเนี่ยตี 1นะสุดยอดมากๆนะ ให้ดู เขาไม่เบาเลยนะ10 ล้อเส้นเนี้ยนะครับ เดินทางปลอดภัยครับ <laughs> นี่ไปโน่นแล้ว สวยไหม นี่ยางแจม นะครับมาดูรถทดลองขับจบนะครับก็อย่างที่ผมบอกแค่เข้ามาดูรถนะครับเท่านั้นเองนะง่ายๆซื้อที่นี่นะครับแล้วก็ โปรโมชั่นเดือนนี้นะยังทันนะเติมน้ำมันให้เต็มถังไปแล้วนะครับเดินทางปลอดภัยครับ นี่ <laughs> บ๊ายบายครับ บ๊ายบายครับ happy ครับผม นะ โอ้โหขนลุกขอบพระคุณอย่างสูงเลยครับพี่สุบรรณก็ติดตามมานานแล้วก็ตั้งใจมาอุดหนุนนะครับ เห็นไหม ยังเหลือรถอีกหลายคันนะครับเดี๋ยวผมจะรีวิว Honda CR-V กันต่อนะ ขอรีบถ่ายนิดนึงนะครับรถเข้าใหม่แล้วก็ฝนมันจะตกนะครับเดี๋ยวแสงมันน้อยนะนี่ Mazda 2ก็มี Civic ก็ดี Fortuner ก็มีนะครับ Altis CNG ก็ประหยัดน้ำมัน Honda HRV นะครับยอดนิยมคนใช้เยอะมาก กับ SUV อเนกประสงค์นะครับ Nissan Juke ก็มีราคาเบา 200,000 หน่อยๆนะ Honda Jazz GE Nissan March เกียร์ธรรมดา Mirage เกียร์ธรรมดา Mazda 3เข้าใหม่เดี๋ยวรอก่อน นี่เดี๋ยวเราจะรีวิวคันนี้ CRV Gen 5 Gen 5หล่อนุ่มมากนุ่มสุดๆถ้าได้ขับรับรองพี่เอ้ย ที่สุดของความนุ่มอ่ะ <laughs> นุ่มอะไรก็ไม่รู้นุ่มนุ่มนะเมื่อวานเรารีวิว Gen 4 ไปนะโฉมนี้เป็น Minor Change ก็หล่อนะลงล้อสวยๆขอบ 20 เสียงฟ้าร้องมาแล้วเอาขออนุญาตรีบนิดนึง Civic FB ราคาเบา 260,000 Isuzu D-Max นะครับยอดฮิตยอดนิยมเกียร์ธรรมดาทั้งคู่ทั้งตัวเตี้ย4ประตูปี 2021 รถปีอย่างใหม่ ใครสนใจรบกวนโทร 0852491987 0852491987 ร้านอยู่ลำลูกกาคลอง1ฝนจะตกแล้วเข้ามาดูรถทดลองขับได้ครับ มีโปรโมชั่นน้ำมันเต็มถัง ถึงสิ้นเดือนนี้อีก7วัน นะครับ รับเทิร์นรถคันเก่าครับ สนใจโทรมาเลยเด้อ ฟ้าร้องแล้วไป